لمنطقة الخطر. انتبهوا شباب.
بدي رايح بالوضع السابق.
تقدر ترجع له سيد.
مستحيل أقدر ارجع بعد.
อ่ะส้มส้มต่อเอ
อ่าคุณส้มได้เลย
อืม
หนัง Mosul แล้วกัน
Mosul มาฮะ
Mosul เนี่ย จริงๆอ่ะตอนช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงเวลาที่ส้มดูสตาร์ทอัพแล้วอยากพักผ่อน
อ๋อพักจากการพัก
พัก คือพักจากความแบบ สดใสสวยงามโลกสวยหรืออะไรของเกาหลีอ่ะมาดูเรียลลิตี้บ้าง
อืม โอ้
ก็เลยแบบดูใน Netflix ว่าอ่ะช่วงนี้มีหนังเรื่องไหนน่าดูบ้างก็ไปเห็นในเรื่องเนี้ยมันเป็นหนังแบบหน้าปกเป็นอารมณ์สงครามอ่ะสงครามอิรักก็สงสัยว่ามันดีไหม
อืม อืม อ่ะฮะ
ก็เลยเปิดแอปเปิดดูดูข้อมูลสักนิดนึงปรากฏว่ามัน
อืม
เป็นหนังที่แบบผู้กำกับ กับโปรดิวเซอร์อ่ะคือน่าสนใจมากทั้งคู่คืออ่าโปรดิวเซอร์เป็นสองพี่น้องรูโซ
ฮะ
แล้วก็อ่าผู้กำกับเดี๋ยวชื่ออะไรนะแมทแมทธิ
อืม
แมทธิวแมคคานาเฮ
วคานาฮาน คานาฮานคานาฮาน
อ้าว ไม่ใช่แมคคานาเฮเหรอ
ไม่ใช่ ก็คือเป็นคนคนเขียนบทของพวก
alright alright alright
screenwriter ของพวก World War Z อะไรอย่างเงี้ยไง ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันอาจจะน่าสนใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็น
อืม อ๋อฮะ
Rotten Tomato ให้คะแนนเยอะอยู่
อืม
อันนี้คือก่อนจะดูอะไรสักอย่างเนี่ยคุณส้มต้องไปดูแบบ
ใน Netflix ไง
เอ้ย
ใน Netflix
ผมเป็น
เออ
ผมทำ
ใช่ไหม
โดยเฉพาะใน Netflix เพราะ
ใช่
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
เออเออ
คือแต่พอแบบเห็นแค่นี้แล้วปั๊บโอเคดูนั่งดู
ไอ
อืม
คือ มันเป็นหนัง
โมซูสะกดไงนะฮะ
M O S U L
M O S U L โอเค
อืมเป็นเป็นหนังที่แบบอธิบายเรื่องราวของสงครามในอิรักที่ที่ที่ค่อนข้างที่จะน่าจะอัปเดตระดับหนึ่งเพราะว่ามันพูดถึงเรื่องพวกไอซิสหรือว่าเรื่องของขบวนการแบ่งแยกดินแดนหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่ง Mosul เนี่ยมันเป็นชื่อของเมืองเมืองหนึ่ง ที่ที่อยู่แถวๆนั้นแหละ
โอ้
ฮะ
นั่นมูซู
อืมไม่รู้จักอ่ะ
มูซูเพลง
กลางรายการแล้วมุกก็ยังคุณภาพเท่าเดิมอยู่เลยว่ะ
แล้วก็ไม่รู้จักเพลงด้วยนะ
เอาต่อต่อคุณส้ม
ต้อง search เลยแหละ
ซึ่งเอ่อ ส้มดูแล้วแบบว่าความรู้สึกที่ดูเลยอ่ะคือ ดูดูไปแล้วแบบมันมันไม่สามารถ ละ สายตาละเขาเรียกอะไรสมาธิออกจากหนังเรื่องนี้ได้เลยอ่ะ
โอ้
คือมันแบบ รู้สึกถึงความตั้งใจของการกำกับ
เออ อืม
คือไอเขาเรียกว่าอะไรส้มดูหนังสงครามแล้วส้มจะรู้สึกอินไปกับมันเนี่ยก็ต่อเมื่อแบบมันสามารถสร้างบรรยากาศ
อ่ะฮะ
สร้างความรู้สึกที่อินไปได้แล้วก็มันมีความรู้สึกที่มันไม่น่าไว้ใจตลอดเวลาที่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
โอ้ อ่ะฮะ
คืออันเนี้ยเนื้อเรื่องย่อของเรื่องนี้เลยก็คือในระหว่างที่เขาทำสงครามกันแบ่งเป็นสองฝ่าย
อ่า
เอ่อ ก็น่าจะเป็นฝ่ายผู้ก่อการร้ายกับฝ่ายที่เป็นรัฐบาลของอิรักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม อันนี้ย้อนย้อนกลับไปไกลไหมหรือว่าช่วงช่วงปัจจุบันเลยหรือยังไง
ไม่ค่อยไกลไม่น่าไกลเป็นช่วงที่แบบ
เออเออ
เขาเรียกว่าอะไรใกล้น่าจะใกล้จบช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไม่ได้ดูไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์มาก
อืม อืมอืม
คราวเนี้ย ไอทีมของ มันจะมีทีมทีมหนึ่งที่ถูกจัดตั้งมาคล้ายๆหน่วยสวาท
อ่ะฮะ
ที่ตั้งโดยพวกเหล่าชาวบ้านเนี่ยแหละที่อาจจะแบบสูญเสียคนในครอบครัวไปอะไรเงี้ยแล้วก็มารวมตัวกัน
อืม ฮะ อืม
แล้วก็ทำภารกิจอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ระหว่างนั้นน่ะก็ไปเอาพระเอกมารวมกลุ่มด้วยโดยที่ไม่ได้บอกพระเอกว่าภารกิจที่กำลังจะไปคืออะไร
อืม
จนกระทั่งตอนจบถึงเฉลย
อืม
นั่นแหละคือเรื่องย่อ
ฮะ ซึ่งคุณส้มจะไม่ spoil
ไม่ spoil เพราะว่าอยากให้ไปดูกันคือ
อืม อืม
มีปืนมีปืนเรื่องนี้มีปืน
คือมีคนคือในในพวกรีวิวเนี่ยหลายๆคนคือเขาพูดว่ามันมันคล้ายๆกับ Extraction อะ
ใน extraction คือไปช่วยตัวประกัน
Extraction
อารมณ์อารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าคือมันมันมีความแบบ คือหนังใน Netflix มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หลายๆเรื่องมันทำแล้วไม่สนุกอะแต่ความสนุกของเรื่องเนี้ยความรู้สึกเหมือน
เออ
Extraction แต่แบบมันไม่ใช่แนวเดียวมันไม่ใช่แนวเดียวกันเป๊ะ
คือคือหมายถึงว่าเอ่อตากล้องอย่างเงี้ยหรือตัวละครที่เราตามอะไปอยู่ท่ามกลางสงครามท่ามกลางอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
อืม
อืมอืม
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
โอ้โอเค
มันอธิบายความสนุกไม่ถูกอะ
อ๋อมันบรรยากาศเหมือน Black Hawk Down ป่ะคือเหมือนวุ่นวายอยู่ตรงกลางใจกลางสนามรบเคียงข้าง
ยังยังไม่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 อยู่ในสนามรบแบบ Black Hawk Down เพราะว่านี่คือสงครามในอิรักที่แบบมันจะมีแบบกองโจรนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่หมายถึงว่าวิธีการถ่ายทำอย่างเงี้ยจะประมาณนั้นไหมแบบ
แบบวิ่งตาม
เอออีลุงตุงนางอยู่ตรงตรงข้างคนรบเลยอะไรอย่างงี้อืม
อ่าใช่ ใช่ใช่ก็แบบดูเลยว่าสกัดประตูยังไงอะไร
อืมอืม
อืมอืมแบบ
ประมาณเนี้ย
handheld เยอะๆ
เออ
อืม
เออ
ดูแล้วมึนปวดหัวถ้าเป็น handheld เยอะ
แต่ว่าเอ เท่าที่ดูพอพอดูเสร็จก็มามาดูแบบ เอเขาเรียก feedback อะไรเงี้ยมันก็จะมีสองแนวอยู่เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าคนที่เขา
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อกับเขาเรียกว่าแต่ละคนที่อยู่แต่ละฝ่ายเขาก็จะรู้สึกว่ามันมันไม่เหมือนกับที่ตัวเองเห็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าด้วยไง
อ๋อ อ๋อ
มันเลยได้คะแนนบางส่วนน้อย
อ่ะฮะ
แต่ว่าบรรยากาศมันได้ไง
เออโอเค
ๆอืม
ก็ฟังดูน่าดูนะ
น่าดูน่าดูหนัง
อืม
แจ็คครับเออ
สงครามจริงๆหนังสงครามดีๆมามันหาไม่ได้เยอะ
ลองลองไปดูอ่ะเออเพราะว่าส้มว่ามันเป็นแบบหนังที่พอดูเสร็จปั๊บรู้สึกว่าแบบอ่ะ
ฮะ
คืนนี้สบายและนอน
เออคือมันฟินใน
อืม
ไม่ไม่ต้องคิด
ความเป็นหนังสงครามอ่า
เออไม่ต้องคิดมากหนังเรื่องนี้ไม่ต้องคิดมากดูตาม ไอเนื้อเรื่องพระเอกไปเรื่อยๆอะว่ามันทำอะไร
ฮะ เฮ้
แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศของสงครามเด็กที่แบบสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจจะไปฝ่ายไหนอะไรประมาณนั้น
ถ้ารายการคุยหนัง